ดำไหวไหมครับไฟแรกโอ้ยังก่อนนะ
ครับต้องรอดูก่อน
ยังก่อนโอ้โหกุหลาบดำเขา แก่งยังแก่งอยู่เดี๋ยวต้องรอดูร่างกายครับแล้วก็รอดูโปรโมเตอร์ว่าจะกบเจอใคร
ครับ ครับ
คืออย่างที่เมืองไทยว่านะครับไฟแรก
ไฟแรกนี่ผมว่าคิดหนักอยู่ <laughs> ครับ
ใช่ว่าเราจะเจอใครดีเอาให้สนุกอ่ะคือสนุกแพ้ชนะ
ว่ามันจะเหมาะกับใคร
ใช่แพ้ชนะ
ไฟสองไฟสามนี่ยังไม่คิดเยอะเท่าไฟแรกนะครับ
เป็นเรื่องยัง ใช่ครับคือกลับมาแล้วก็อยากจะทำให้เขาประทับใจนะ
ครับ ครับ
ครับผม
กดดันมากอยู่ไฟแรก
กดดันไหม
กดดันพอสมควรนะเพราะว่าไฟแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าร่างกายเรามันอยู่จุดไหนแล้วบางทีเราซ้อมเต็มที่ได้ก็จริงแต่ว่า
พอโดนอะไรมันเจ็บนะ
เราไม่เคยขยับเลย
ใช่ใช่
แล้วทีนี้บางที ขึ้นไปชกนี่เราก็ไม่รู้ว่า ระดับของเรานี่มันกับคู่ชกที่จับมาเนี่ยมันเกินกันมากเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเราก็อยู่ห่างไปนานแต่ว่าไฟสองไฟสามนี่พอเรารู้แล้วไงครับว่าร่างกายเรามันประมาณไหนก็จะอาจจะได้เจอคู่ชกที่มัน
ว่าร่างกายเราเป็นไง
สูสีกันมากกว่า
คุณอัชวินบอกว่าผมเนี่ยแหละแฟนพันธุ์แท้เมืองไทยเลยครับอย่างชอบ ครับขอบคุณครับคุณอนุภาพบอกเมืองไทยคือ ลายเส้นพีเคขอบคุณครับคุณนิสาบอกสวัสดีครับพี่โจน้องเต้สวัสดีครับผมไฟแรกเมืองไทยปราบศึกได้เสียเลยครับก็อย่างที่เมืองไทยพูดนะครับผมก็รอสักครู่นะครับ พี่ลาพรบอกติดต่อตั้งแต่ลุมพินีเก่าแล้วครับไปขอกางเกงไม่เคยได้เลยครับ
ว่าบางทีกางเกงนี่ก็บางทีคนขอเยอะนะครับผม
<laughs> ก็ ยังไม่ทันบางที
มันบางทีครับบางทีผมต่อยศึกใหญ่ครับบางทีผมต่อยศึกใหญ่ๆอย่างนี้ก็บางทีเขาแจกผมก็ไม่มีกางเกงที่ตัดเองนะ
ยังไม่ทันได้ ลงจากเวที ใช่
ผมเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีกางเกงตัดเองของตัวเองเท่าไหร่
ใช่ครับคุณกระจรพี่จอนบอกอยากดูผีดิบอีกไม่นานครับขอร่างกายสักครู่นะครับผมก็
ครับผม
ถึงเวลาใกล้แล้วเนาะใกล้วันนี้ก็40กว่านาทีละก็ขอฝาก แฟนคลับนะครับผมก็อีกสัก10นาทีเดี๋ยวเราค่อย10นาทีเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ตอนเนี้ยใครที่อยากได้เสื้ออย่างผมนะครับผมแล้วก็เสื้ออย่างเมืองไทยเนี่ยนะครับปกติเราขายอยู่390
ครับ
บาทนะครับตอนนี้นะครับหลังจาก ตอนนี้เลยครับแล้วก็จบไลฟ์ไม่เกิน20นาทีนะครับผม inbox เข้ามาเลยนะครับอยู่ที่250 บาทนะครับเสื้อทุกไซส์นะครับเสื้อทุกแบบทั้งเมืองไทยวันฉลองเสือคิมก็ยังมีนะครับแต่บางอย่าง บางของ นักมวยบางคนอาจจะไซส์ยังไม่มีนะครับลองทักเข้ามาดูนะครับผมแล้วก็หมวก ก็ลดราคานะครับจาก200เหลือ150ผ้าพันมือนวมกางเกงมวยนี่นะครับ พันอัพนะครับผมแต่ละไซส์ราคาไม่เท่ากันแต่ เฉพาะไลฟ์สดและหลังจากจบไลฟ์สดไม่เกิน20นาทีนะครับผม เราขาย900 บาททุกไซส์นะครับผมทักเข้ามาได้นะครับในเพจ PK นะครับผมตรงนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะผลิตเสื้อยืดนะพี่เต้เสื้อยืดเนี่ยก็ฝากไว้นะครับของ
ครับ
inbox เข้าไปในเพจ สมานการเมนต์ สำเพ็ง2นะครับผมรับผลิตเสื้อยืดคุณภาพดีราคาถูกนะครับผมของพี่สมานบุญยอที่เอาเจ้าแสงมณี
ครับ
คนเขาบอกว่าทุกคนในเคยที่ชกกันใน PK เนี่ย
ครับ
เคยชกกันแต่เด็กกลับมาอยู่ที่นี่หมดเลย
ครับ
พี่เต้เคยชกกับแสงมณีก็มาอยู่ที่ค่ายเดียวกันหมดเลย
ครับผม ครับ
แสงมณีเคยชกกับตะวันฉายก็มาอยู่ที่นี่หมดเลยเสือคิมเคยชกกับเมืองไทยก็มาอยู่ที่นี่หมดเลย
ครับ ครับ
นะเหมือนกับว่า คนมวยกันอะบนเวทีก็คือทำหน้าที่ของแต่ละคนแต่ลงมาแล้วเป็นเหมือนกับเป็นพี่น้องกันเนาะ
ครับ ครับผม ครับก็เป็นเกมกีฬาครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วผู้ใหญ่คนท่านไหนนะครับสนใจลงโฆษณานะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเพจของเรานะครับคนดูนะครับครั้งหนึ่งนะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ตะวันฉายกับพระจันทร์ฉายเข้ามาไลฟ์สดนะครับสรุปยอดนะครับ28วันสุดท้าย28วันล่าสุดนะครับผมคนดูเข้าถึงล้านกว่าคนแล้วนะครับผมล้านกว่าคนนะครับคนที่เข้ามาดูในเพจนะครับคนที่เข้าดูคือหลังบ้านนะครับเราจะมีการส่งให้ดูครับว่ามีคนดูเข้าถึงกี่คนนะครับผมก็ใครอยากจะให้สินค้าของคุณนะครับผม เข้าเป็นที่ ให้ทุกคนรู้จักนะครับผมก็สนับสนุนเข้ามานะครับราคาไม่แพงนะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับตรงนี้นะครับผม สินค้านะครับผมถือว่าเราไทยช่วยไทยครับตรงนี้ก็คือเราช่วยกันไปนะครับผม ก็ ไม่แพงนะครับผม ชกวิน
พี่หวังจะบอกเมืองไทยพูดเป็นหรอ
พี่หวังเมืองไทย พูดเป็นเปล่า
<laughs>
โอ้โหพี่หวังเข้ามาดูช้านะ
ต้องถามพี่หวังครับ
พี่หวังเข้ามาดูช้า
ว่าพูดเป็นหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วพี่หวังไปดูย้อนหลัง
ครับ
ใช่ป่ะพูดนี่พูดไม่หยุดเลย <laughs> ตอนนี้คือก็กลับมาล่อเป้าพี่หวังด้วยนะ
ครับผมก็
ตอนแรกล่อเป้าอยู่กับ
เจอพี่หวัง
อาจารย์สอนดำ
ครับผมช่วงที่พี่หวังไม่อยู่ก็รออาจารย์สอนครับก็ หวังมาก็รอพี่หวังครับ
รอพี่หวังตลอดนะพี่หวังนี่ก็สมหวังมาทองก็ถือว่าเป็น
ก็เข้ามาใหม่ๆก็รอพี่หวังเลยครับ
ผู้ปิดทองหลังพระเลยนะพี่สมหวังเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
ก็ทำนักมวย เก่งหลายคน
ครับ
มีทั้งตะวันฉายพระจันทร์ฉายเมืองไทย
ครับ พี่ประกรณ์
ปกรณ์
ครับผม
นี่แต่ละคนนี่ครับพี่หวังเป็นคนลองนั้นครับก็ได้ เทรนเนอร์สมหวังก็ มีเขาเรียกล่อจนมีรางวัลการันตีของตัวเองก็คือเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมปี
ครับ ครับ
พุทธศักราช 2561 นี่
ครับ
ครับผม คุณเต๋าบอก FCBK โอ้นี่มาแล้วพ่อน้องเฟิร์สบอก FC พี่หวังครับ ก็ เดี๋ยววันหลังก็ถ้า FC พี่หวังเยอะเดี๋ยวผมจะเอาทั้งพี่หวังทั้ง พี่สอนดำนะครับผมที่เป็นเทรนเนอร์
ให้พี่คนนี้ครับ ชอบครับเวลาตัดขาคู่ต่อสู้ล้มกลิ้ง เนี่ยน้อยน้อยคนเนี่ยครับจะมองนี่มองเห็นลูก
ลูกนี้
ที่ผมมีอยู่ <laughs> ครับก็มีอยู่เรื่อยๆครับผมลูกนี้
ของเต้ นี่ชอบครับเวลาตัดขาคู่ต่อสู้ล้มกิ้งเลย
แสดงว่าพี่คนนี้แกดู ลึกๆหลายๆลูกอยู่ ก็เป็นพอได้อยู่ครับเหลี่ยมอะไร
ครับผม เมืองไทยนี่คนก็ถามแล้วนี่พี่กำลังจะถามไม่ดีเลย
ครับ
คุณสรา วัฒน์บอกว่า เมืองไทยได้อัดฉีดจากเสี่ยแขกเยอะที่สุดเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนช่วงยุคที่ผมชนะบ่อยๆก็ ก็ก่อนชกนี่ต้องมีแล้วครับไม่ต่ำกว่าแสนนะครับผม
ทองตาหาก
ครับตัวห้องตาหาก
เพราะว่าฉายาพี่แขกคือเสี่ยแขกแจกทองช่วงนั้น
แล้วก็ครับผม ครับผมก็ชกเสร็จชนะแล้ว ก็ถือเงินกลับไม่ต่ำกว่า200,000มีทองอีกครับผม
ใช่
ช่วงที่
ไม่รวมค่าตัวด้วยนะ
ฮอตฮอตนะ ครับผมไม่รวมค่าตัวครับผม
ยังไม่รวมค่าตัวนะ แล้วช่วงชกกับพี่จำได้ว่ามีช่วงชกกับ ยอดหรือเพชรหรือกุหลาบเอ้ยแลมโบ้
ครับผม
ที่ว่าแกมอบทองให้ทั้งพวงเลยคือแบบ วันนั้นลุมพินีคือนักมวยพีเคคือแกจะมอบให้ทุกคนทุกคนแต่ว่า
ครับ ครับ
เหมือนกับแพ้ใช่ไหมแพ้มาหลายคนแล้วเหลือเมืองไทยคนสุดท้าย
ครับ ครับครับผม
ชนะแกมอบไปทั้งพวงเลยประมาณ4-5เส้นได้นะพี่เห็นอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับ
ใช่นะ ถือว่าได้เยอะที่สุดในพีเคเหมือนกันนะ
ครับผม น่าเยอะอยู่
รองจากพี่วันฉลองเลย
ครับผม
นี่ก็เคยถามกันในค่ายครับว่าใครเคยได้อาชีพจากเสี่ยแขกเยอะที่สุดในค่ายก็น่าจะอันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นพี่วันฉลอง
ครับผม
อันดับสองก็น่าจะเป็น เป้าพระจันทร์ฉายตะวันฉายเมืองไทยนี่เบียดเบียดกันเลยสามคนนี่เบียดเบียดกันเลย
ครับผม ครับผม ครับ
ไม่รู้ว่าใครได้มากกว่ากัน สมัยก่อนชกแล้วสนุกนะ
ก็สนุกครับผมครับ
ได้เงินด้วยได้อาชีพด้วยแล้วเสี่ยแขกให้จริงไหม
ให้จริงครับ
บางคนก็บอกให้ไม่จริงหรอกทองเวียน
<laughs> ให้จริงครับ
ให้จริงไหม
ให้จริงครับ
ทองนี่ทองจริงด้วยไหม
จริงครับเอาขายอยู่ครับ
เอาไปขายเขา
ครับ
เอาไม่ที่เอาไปขายคือเอาไปเปลี่ยนไปเป็นทรัพย์สินเอาไปเปลี่ยนซื้อที่ดิน
ครับ ครับผมครับผม ครับ
ที่
ก็ไม่ผมไม่คนไม่ชอบใส่ทองด้วยก็เปลี่ยนเป็นเงินฝากไว้อย่างเงี้ย
เราบอก ใช่ครับ อ่าครับ เขาบอกว่ารอเชียร์ครับรอชมครับไฟแรกน้องเต้ครับเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวนักมวยก็คือพี่เต้ซ้อมพี่เต้เมื่อไหร่ก็จะบอกเทรนเนอร์
ครับผม ครับ
เทรนเนอร์ก็จะมาบอกพี่พี่ก็จะไปบอกพี่แขกกับน้องเกม
ครับ ครับผม
ว่า เมืองไทยพร้อมแล้ว แล้วดูว่าจะไปชกที่ไหนอาจจะเห็น 3ยกใน
ครับ ครับ
ONE Championship ก็ได้หรืออาจจะเห็น5ยกในเมืองไทยก่อนก็ได้
ครับรอ
ก็
รอทำทำร่างทำครับ
รอดูแล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสนะ
ทำร่างกายรอโอกาสอย่างเดียวครับ
ครับผมโอเคเนี่ยแหละเมืองไทยนี่แหละครับเมืองไทย
ที่ผมชอบตั้งแต่ชนะน็อกซึนามิช่อง7สมัยก่อนเนี่ย
โอ้โห นานมากนี่สึนามิเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้ นานนะเขาจำได้เลยก็ชอบจริงในคุณจิรวัตร
ครับ แต่บางคนเขาติดตามมาตั้งแต่ช่อง7นะ
ใช่เพราะว่าเต้ชกช่องเจ็ด
สมัยก่อน
ไปดูคลิปเก่าๆได้นะเดินฟันศอกโอ้โหฟันแบบ
ครับ
ไอ้ลูกฟันศอกนี่เราได้มาจากไหน
ก็ สมัยก่อนพี่ชายแกก็บอกเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใครสอนใครเป็นคนสอน พี่ชายเราก็เป็นนักมวยด้วยนี่
ครับผม
เป็นแชมป์ใช่ไหมแชมป์อีซูซุใช่ไหม
แก เคย แชมป์ มวยรอบทำใจนะครับช่อง3ครับยาทำใจครับ
อ่า ของศึกเจ้ามวยไทย
ครับผม
อ้อมน้อย
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เมื่อก่อนแกชื่อสอนพิชัยครับผม สอนพิชัย
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ช่วงหลังๆมาแกก็เปลี่ยนสีชื่อเป็นก้าวแดงใหญ่ ครับ
นี่มีคุณลุงรุนบอกว่าศิวกรร่างกายเป็นไงครับ 100% หรือยังครับเกือบจะ 100% แล้วครับ 99.95 นะครับผมขายอีก 0.05 นะครับผม
พี่ลองเลย
บอกกันนะครับผมก็เดี๋ยวฝากรายการก่อนดีกว่า
ครับ
ฝากรายการ PK นะครับผมใกล้ๆนะครับนักมวย PK ก็คือ ที่เรามาไลฟ์สดเนี่ยคือ เราจะบอกความเคลื่อนไหวในค่าย PK กับแฟนคลับ PK ที่เขาติดตามไม่ได้ชมครับ
ครับ
อย่างพรุ่งนี้นะครับผมเริ่มด้วยพรุ่งนี้นะครับรายการแรกที่ใกล้ที่สุดก็คือฉมวกทอง
ครับ
พี่ใหญ่ของเราเลยฉมวกทองนี่เป็นพี่ใหญ่เลยเนาะ
ครับผม พี่ใหญ่ครับ
พี่บอยเขาชื่อพี่บอยฉมวกทองนะครับจะชกเป็นคู่เอกนะครับกับ1ล้านเล็ก
ครับ
ที่ราชดำเนินนะครับในศึก True for You นะครับผม
ครับ
ต่อมานะครับผมคือวัน อาทิตย์
ครับ
วันเสาร์ก่อนครับชิงแชมป์ครับอีกหนึ่งครั้งครับ ที่ใครอยากรู้นะครับว่าเขาจะได้หรือเปล่าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับผมชิงแชมป์กับ1อุบล สิทธิ์เชฟบุญธรรมอีกครั้งหนึ่งครับแต่ครั้งนี้ชิงแชมป์อ้อมน้อยนะครับผม แล้ววันอาทิตย์ นะครับผมคู่เอกครับใครที่รอการติดตามมานะครับชัดชัย PK แสนชัยหรือชัดชัย สอเทียนโพเก่านะครับ ก็จะเจอกับเจ้าสุรชัยนะครับผมอีกหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันที่11นี่นะครับรายการใกล้ๆนะครับวันที่11ศุกร์คือสัปดาห์ต่อไปศุกร์ที่11นะครับก็มีรายการใหญ่ที่จังหวัดสงขลานะครับผมก็มีเจ้ากิจเพชรรัตนพานุนะครับผม แสงมณีนี่ที่มาซ้อมกับเราจะชกเลยครับอาทิตย์หน้านี้แล้วครับแสงมณีก้าวหน้าที่จะเจอยอดเหล็กเพชรอีกครั้งหนึ่งที่เขาว่าก้าวหน้าจะชนะได้ไหมถ้ายอดเหล็กเพชรซ้อมดีอย่างนี้
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็ศิวกร ก็เจอเพชรอู่ทอง กระดูกขัดมันเขาบอกกระดูกขัดมันตัวจริง
ครับ
ก็ฝากเชียร์นะครับทุกคนตอนนี้พร้อมหมดแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรอุบิเหตุนะครับต้องพูดว่าถ้าไม่มีอะไรอุบิเหตุนะครับร่างกายทุกคนเกือบ 100% นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับพี่เต้ดูการซ้อมของแต่ละคนเป็นไง
ก็ซ้อมดีทุกคนนะครับผมอย่างศิวกรนี่ลองปั้มผมกำลังจับดู ตอนเย็นนี่ก็แข่งโป๊กครับ
ตอนเย็นแข่งโป๊กเลยเหรอ
ก็แข่งโป๊กครับศิวกร
ตอนนี้เข้ามาช่วยในค่ายช่วยปั้มใครบ้างหรือลงนวมใครไปยัง
ก็ ใครอยากใครที่เขาขาดคู่ปั้มขึ้นไปช่วยอยู่ครับนิดหน่อยครับผม
ช่วยเลยนะ กับใครบ้างครับตอนนี้มีเห็นปั้มศิวกรคนหนึ่งละมีใครอีกไหม
แล้วก็แสงมณีก็ปั้มอยู่ครับ
แสงมณี
นิดหน่อยครับ
ปั้มด้วยใช่ไหมนิดหน่อยนี่แสงมณีแล้วมีไหม
ครับผม แล้วก็ชัดชัยอะไรเนี่ยก็ปั้มอยู่ครับ
ชัดชัยก็ช่วยปั้มนี่เข้ามาพี่เต้เข้ามานี่ช่วยได้น้องเยอะแยะแล้วสนุกนะใช่บีเก
ครับ ครับผม
ยิ่งนักมวยเยอะมันสนุกอ่ะ
ช่วยทุกคนนะครับผม
สนุกมาเราอยู่กันแบบอะไรเราอยู่กันแบบพี่น้อง
ตัวเล็กตัวใหญ่ ครับผม
แล้วตั้งเป้าไว้นะไฟแรกเนี่ยอยากเจอใครเอาถามจริงเลยก่อนจะจบไลฟ์แล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่แต่เห็นมีหลายคนว่าเจอ พันพยัคฆ์เชฟบุญธรรมแต่ไม่รู้ว่าจะเจอได้หรือเปล่า ต้องรอครับผม
ก็ลองรอดูร่างกายเราแล้วก็ต้องแล้วแต่โอกาสที่ผู้ใหญ่ให้มาด้วยเนาะ
ครับผม
ก็คือไฟล์แรกว่าจะชก3ยกหรือชก5ยกก็ขึ้นอยู่ที่ร่างกายเราแล้วก็อยู่ที่โอกาสเราแล้วแต่พี่เห็นนะที่เต้บอกว่า
ครับ ครับผม
แบบลงเล่นหรือลงจริงไม่รู้นะ
ครับ
ที่ว่า ผมเห็นตะเภาแก้วชกแล้วทำให้ผมอยากกลับมาชกมวยอีกครั้งหนึ่ง
ตะเภาแก้วตอนที่ชกแสงมณีตอนนั้นใช่ไหมพี่
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม ที่หน้าบาทใช่ไหม
อ่า
ผมเคยพูดอยู่ว่า ตอนที่แสงมณีชกกับตะเภาแก้วแล้วหน้าขีดข่วนครับ แล้วผมดูแล้ว ไม่น่าพักเลย <laughs> ชอบด้วยมวยมุดมุด
<laughs> อยากชอบ มวยแบบนี้
เจ้ามวยมุดมุดนี่ชอบอยู่แล้ว
ชอบมวยมุดนี่ก็ชอบแล้วแต่เราเขาเป็น
<laughs> มุดก่อนนี่ครับผม
number one ในรุ่นนี้แล้ว
ครับนั่นแหละนั่นแหละแล้ว
เขาเป็น number one แล้วเราต้องถ้าเป็นมวยเนี่ย
ผมมองว่าเหมือนพี่ซุปเปอร์บอลแกที่แกสัมภาษณ์ครับเขาบอกว่ามวยทุกคนไม่ได้เก่งกับทุกคนเหมือนแกพูดจริงๆครับ
ใช่ ครับ
นะผมก็ไม่ใครจะพูดยังไงผมไม่รู้แต่คิดในใจคนเดียวนะว่า ชกตะเภาแก้วในทรงในชอบเลยครับ
อ่า
<laughs> ชอบเลยจน
แต่เราถ้าเราอยากจะชกกับเขานะพี่เต้ต้องไต่อันดับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ห่างอยู่ <laughs> ครับผมแต่อันดับ
ก็คือถ้าเป็นเหมือน ONE Championship ก็ต้องไต่ ranking ขึ้นไป
ครับ ครับผม
ตอนนี้เราอาจจะอยู่อันดับ10อาจจะเจอพันพยัคฆ์เจอพี่เสกสรรเจอ
ครับ ครับผม
ยอดเหล็กเพชรเจอแบบ 140อะไต่ขึ้นไป
ครับ ครับไม่ผมครับ
แต่ก่อนอื่นต้องผ่านนี้ได้ก่อน
ผมพูดถึงตอนที่ยังไม่ได้พักนะโอ้ไม่น่าพักเลยนึก
รู้แล้วพูดถึง ไม่น่าพักเลยอะไรเงี้ยนะไม่งั้นเป็นเราแน่เลยงั้นมีตัวที่จะชกกับเราแล้วนะ
เอาบอกกับพี่หวัง ครับ ครับทักบอกกับพี่หวัง
เออ อ่า
เห็นชกแล้ว
แต่ตอนนี้ต้องผ่านใครได้หรือว่าผ่านศิวกรให้ได้ก่อนไอ้ทิวนี่แข็งจริง
แข็งโป้งครับ
แข็งโป๊กตัวมันติดเดียวเองแต่มันแข็งนะ
เดี๋ยวรอก่อน รอผมแข็งแรงก่อน
ใช่ลองแข็งแรงโดนแน่ไอ้ทิว
เดี๋ยวแก้มือปั้มไว้
ไอ้เมืองไอ้บอลฉลองบอกเมืองไทยดีทุกคนเลยดีทุกคนเลยให้กินตลอดเมืองไทยเลี้ยงอะไรพี่หลองยัง
ครับ ครับ ก็นี่ครับ
คลิป TikTok พี่หลองนะพอ
ครับ
วันนั้น พี่กันตะวันฉายให้ของกินโอ้พี่กันดีทุกคนเลยพี่กันดีทุกคนเลย
ครับ พี่ลอง
แต่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเมืองหมดแต่วันนี้ให้แต่วันนี้ดีทุกคนเลยวันนี้เห็นพี่เต้ให้กินแล้วบอกพี่เต้ดีทุกคนเลย
แก ครับ ครับ ครับพี่ลองแกคนสนุกครับผม
ใครให้กินดีหมด <laughs> กลายเป็นคนตลก
แกคนสนุกสนานครับผม
เป็นคนสนุกสนานครับผม ก็อ่ะ ขอใกล้แล้วนะครับก็อีกครั้งนึงนะครับผมก็ใครอยากได้เสื้อแบบเมืองไทยใส่นะครับใส่สบายนะครับผมจากแล้วก็เสื้อนักมวยทุกคนในค่ายนะครับผมนี่เสื้อใส่สบายไหมชูหน่อย
ก็ใส่สบายครับใส่เล่นใส่อะไรก็มัน
สวยไหม ใส่เย็นนะเย็นด้วยนะ
ไม่ร้อนครับ
ซับเหงื่อดี
อยู่ ครับอยู่ที่บ้านผมก็ใส่ตลอดครับ
เนี่ยแหละครับเสื้ออย่างผมเสื้ออย่างเมืองไทยนะครับหรือเสื้อนักมวยทุกคนที่ใครเป็นแฟนคลับนะครับ inbox เข้ามาในเพจตอนไลฟ์ตอนนี้เลยนะครับหรือหลังจากไลฟ์จบไม่เกิน20นาทีนะครับผมจาก390เราขายอยู่250บาทนะครับผมไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ250บาทนะครับผมแต่เลยเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะขายกลับมาเวลาเดิมนะครับ 190 นะครับ หมวกนะครับจาก 200 เหลือ 150 บาทนะครับ กางเกงมวยนะครับ นี่คือบอกให้เลยนะครับกางเกงมวยนะครับ ตัดเองก็ไม่ได้นะครับ ของเราตัดอย่างดีนะครับผมกางเกงมวยนะครับปกติไซส์เนี่ยครับขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาท แล้วแต่ละไซส์ราคาไม่เท่ากันนะครับ ครั้งนี้เราขายนะครับ ทุกไซส์ราคา 900 บาทนะครับผมส่วนผ้าพันมือนะครับ ใครที่ไปซื้อที่มีบอกเนี่ยพี่มีนักเรียนเขาไปซื้อผ้าพันมือจากที่อื่นมาเขาบอกคู่หนึ่งเนี่ยตก 400-500 บาทเลยนะครับ 450 บาทเลย ผ้าสู้ของเราไม่ได้ด้วยนะครับ ของเราเนี่ยนะครับจาก 250 เราขาย 200 บาทนะครับ ผ้าพันมือนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ผ้าพันมือก่อนที่เราจะลงนวมหรือก่อนที่เราจะชกนะครับผม ก็พันมือเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่คนไหนนะครับ ใจดีนะครับ อยากจะโฆษณานะครับผม inbox เข้ามาในเพจ PK ได้เลยครับผมแล้วแฟนคลับคนไหนอยากจะดูใครมาไลฟ์สดจะอยากจะดูใครมาคุยกับผม ก็ inbox ในเพจ PK นี้ได้เลยนะครับผม แล้วใครมองหาเสื้อนะครับผมเสื้อยืดนะครับผมที่ว่าอยากจะตัดเสื้อยืด ไปขายเพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับผมก็ inbox เข้าไปในเพจของเสี่ยสมานนะครับผมก็คือสมานสอสมานการเมนต์ สำเพ็ง2เสื้อยืดคุณภาพถูกราคาเสื้อยืดคุณภาพดีราคาถูกนะครับผม สุดท้ายแล้วเมืองไทยมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับไหม
ก็ขอบคุณ FC และแฟนคลับทั่วประเทศนะครับผมแฟนมวยแล้วก็ขนาดผมไม่ค่อยมีผลงานผมหยุดไปก็ยัง ชื่นชมให้กำลังใจตลอดนะครับก็ ผมเห็นอย่างนี้ผมก็ดีใจครับผมปลื้มใจมากครับใน Facebook อย่างโพสต์แต่ละทีก็เกี่ยวกับมวยเนี่ย
5-6 พันนะ
ก็เยอะครับผมก็กดไลค์ทั้งคอมเมนต์ตอบไม่ไหวครับพี่ครับก็ขอบคุณมากครับที่ยังไม่ลืมกันครับผมก็ปลื้มใจมากครับขอบคุณครับ
เห็นพี่เต้จะพยายามพูดว่า แทบจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ
ครับพยายามอ่านนะพี่
ผมถึงไม่ตอบแต่ก็พยายามอ่านแต่บางทีแบบ
ครับบางทีตอบไม่ทันแบบไม่ว่างหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็พยายามอ่าน พยายามอันนี้เพราะว่า ทุกคอมเมนต์นี่น่าจะ ทุกคนก็อยากจะให้เรา
อยากให้เราตอบให้เรากดไลค์ใช่
อยากให้เรารู้ว่าเขารู้สึกไงกับเราเงี้ยครับผมก็พยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนกันของพี่เนี่ยพี่ของพี่เหมือนกันเวลามี FC หรือว่าอะไรเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์พยายามไม่ตอบก็คงจะต้องกดไลค์ให้เขาหรือกดหัวใจให้เขาเพราะว่าได้รู้ว่าเราก็ยังใส่ใจเขานะเขายังใส่ใจเราเลย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
เนี่ยแหละครับ คนเราไม่รู้จักกันแต่พอมารู้จักกันในแฟนคลับเหมือนเขาเป็นเสมือนหนึ่งในครอบครัวเรานะเป็นพี่น้องคอยติดตามเราขนาดเราอยู่อย่างเงี้ยอย่างที่พี่เต้ว่านะครับแฟนคลับ
ครับ ครับ
PK และในเพจ PK หรือในเนี่ยครับผมบอกเลยว่า บางทีมันเป็นมากกว่าความรู้สึกที่มีความรู้สึกดีๆให้กันเนี่ยครับผม
ครับผม ครับ
มันเหมือนเป็นมากกว่าแฟนคลับ
ครับ
บางคนติดตามเรามา25 ปี
ครับ